สวัสดีค่ะ คลิปนี้ปุ้ยก็จะมาพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ครัวสามหมีทำเค้กช็อกโกแลตกัน และที่ปุ้ยจะพาเพื่อนๆทำวันนี้ก็คือกานาชหน้าเงาๆแบบนี้ เพื่อให้เพื่อนๆทำตามได้ ปุ้ยเลยขนวิธีการทำหน้าเงา เทคนิคการทำกานาชมาแจกเอาไว้ในคลิปนี้เต็มเลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้ววันนี้ปุ้ยก็จะแนะนำอีกหนึ่งเทคนิคดีๆในการรักษาสุขภาพ นั่นก็คือแป้งสาลีโฮลวีตชนิดหยาบตรา ยู เอฟ เอ็ม ผลิตภัณฑ์ออกใหม่ของ ยู เอฟ เอ็ม เป็นยี่ห้อแป้งโฮลวีตอีกยี่ห้อเลยที่ปุ้ยแนะนำ เพราะว่าแป้งยี่ห้อนี้ผลิตจากโฮลวีต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแป้งโฮลวีตที่ไม่ผ่านการขัดสีหรือฟอกขาว และก็ไม่ผสมสารกันเสียดีต่อสุขภาพ เค้กช็อกโกแลตกานาชตัวเค้กเขาก็จะทำจากแป้งโฮลวีตผลิตภัณฑ์ออกใหม่จาก ยู เอฟ เอ็ม นอกจากจะกินอร่อยแล้วก็ยังได้สุขภาพ ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆเข้าใจถูกต้องแล้ว ปุ้ยจะเอาแป้งโฮลวีตชนิดหยาบของ ยู เอฟ เอ็ม เพิ่มลงไปในเค้กช็อกโกแลตของเราในเมนูนี้ เวลาที่เรากินเค้กแล้วเราก็จะสัมผัส texture จากโฮลวีตที่ไม่เหมือนใคร และก่อนที่เราจะเอาไปทำเค้ก เราจะต้องทำให้แป้งโฮลวีตนุ่มโดยใช้นมร้อน เทลงไปและรอให้เย็น มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกัน อย่างแรกที่ปุ้ยจะพาทำก็คือตัวเค้กช็อกโกแลต เริ่มจากการใส่ไข่สองฟอง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ในสูตรตัวเค้กปุ้ยก็จะมีใส่สารเสริม เอส พี ลงไปด้วย สารเสริม เอส พี ยี่ห้อที่ปุ้ยใช้ก็จะเป็นของ ยู เอฟ เอ็ม เหมือนกัน ถามว่าไม่ใส่ เอส พี ได้ไหม ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าการฟูของเค้กเขาก็จะเปลี่ยนไปถ้าเราใส่ เอส พี ตัวเค้กที่เราได้ก็จะมีความละเอียด มีความนุ่มมากกว่า หลังจากที่เราใส่ทั้งสามตัวลงไปแล้วก็คือไข่น้ำตาล เอส พี เราจะใช้ความเร็วสูงในการตีขนม ตีขนมไปทั้งหมด แปด นาที พอครบ แปด นาทีแล้วเราก็จะได้แบบนี้ ให้เราพักเอาไว้ก่อน ส่วนอันนี้เป็นโฮลวีตนุ่มที่เราเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิป ปุ้ยจะเอาเขามาใส่นม ใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายเอาไว้ คนส่วนผสมทั้งสามตัวนี้ให้เข้ากัน ที่ปุยให้ใส่แล้วก็ผสมก่อนที่จะเอาไปผสมขั้นตอนอื่น เพราะว่าเขาจะกระจายตัวได้ง่ายขึ้น แป้งโฮลวีตของ ยู เอฟ เอ็ม อ่ะ เขาจะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ ความหอมของโฮลวีตที่ชัดเจน ความหอมของโฮลวีตนี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆ เราจะต้องเอามาโม่สดใหม่เท่านั้นซึ่งของ ยู เอฟ เอ็ม เขาก็โม่สดใหม่จากโรงงานในไทย แป้งโฮลวีตที่ได้ก็เลยมีความสดใหม่ มีความหอม เอาไปใส่ขนมอะไรก็อร่อย สำหรับปุ้ยแล้วขนมสุขภาพก็ดี แต่ว่าจะดีกว่านั้น ขนมจะต้องอร่อยด้วย กลับมาทำขนมกันต่อค่ะ หลังจากที่เราเอาแป้งโฮลวีตไปคลุกเคล้ากับนมแล้วก็ช็อกโกแลตละลายเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ใช้ความเร็วต่ำผสมไปหนึ่งนาที เดี๋ยวเราจะต้องมีแป้ง แล้วก็มีผงโกโก้ ผงฟู เบกกิ้งโซดา ทั้งสี่อย่างนี้จะต้องร่อนไปพร้อมกัน ร่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบเพื่อไม่ให้มีส่วนผสมที่เป็นเม็ด เวลาที่เราเอาไปผสมแล้วเขาจะได้ไม่เป็นเม็ดเป็นไต แป้งที่ปุ้ยใช้จะเป็นแป้งเค้กพัดโบกของ ยู เอฟ เอ็ม แป้งของ ยู เอฟ เอ็ม นอกจากจะมีแป้งพัดโบกแล้ว เขาก็ยังมีแป้งว่าว แป้งหงขาว แป้งบัวแดง เพื่อนๆสามารถหาสูตรขนมที่ทำจากแป้ง ยู เอฟ เอ็ม ได้จากช่องครัวสามหมี หลังจากที่เราร่อนแป้ง ผงโกโก้ ผงฟู เบกกิ้งโซดาเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะเปลี่ยนเป็นไม้พายสำหรับตะล่อมขนม ทำไมถึงต้องตะล่อมขนม ใช้เครื่องตีได้ไหม ที่จริงแล้วว่าใช้เครื่องตีได้ แต่พอเราใส่ของแห้งลงไปแล้วอะเขาก็จะเหนียวแล้วก็ข้นมากขึ้น ซึ่งการที่เราใช้เครื่องตีเขาก็จะทำให้เครื่องพังได้ หลังจากนั้นปุ้ยก็จะตักขนมลงพิมพ์ พิมพ์ที่ใช้จะเป็นพิมพ์หนึ่งปอนด์ปูกระดาษไขทั้งบนและข้าง การไล่ฟองอากาศจะมีหลายวิธี แต่วิธีที่ปุ้ยแนะนำก็คือใช้ไม้คนเพื่อไล่ฟองอากาศใหญ่ เสร็จแล้วก็เคาะพิมพ์ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้ฟองอากาศด้านหน้าแตก สำหรับเตาอบปุ้ยก็วอร์มไว้เรียบร้อยแล้ว ปุ้ยเปิดเตาอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟล่างบน ไม่เปิดพัดลม รอบแรกปุ้ยจะอบขนมไปทั้งหมด ยี่สิบ นาที หลังจาก ยี่สิบ นาทีเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะเอาแผ่นฟอยล์มาปิดหน้าขนม และก็อบต่ออีก ยี่สิบ นาที รวมเป็นทั้งหมด สี่สิบ นาที การที่เราใช้แผ่นฟอยล์ปิดหน้าขนม จะช่วยไม่ให้หน้าขนมเกรียมเกินไป วิธีนี้เหมาะสำหรับขนมที่วางไว้ใกล้ไฟ หรือเตาอบเล็ก แล้วก็ใช้เวลาอบนาน หลังจากนั้นปุ้ยก็จะเอาเค้กออกมาพักจนกว่าเขาจะเย็นสนิท เสร็จแล้วก็เอาออกจากพิมพ์ พิมพ์ที่ปุ้ยใช้จะเป็นพิมพ์ถอดก้นได้ ตัวเค้กเขาก็จะเอาออกจากพิมพ์ง่ายกว่า เดี๋ยวปุ้ยจะให้ดูเค้กสวยๆ นอกจากตัวเค้กที่สวยแล้ว ตัวเนื้อเค้กเขาก็นุ่มมากด้วย เดี๋ยวเราจะได้ไปดูคุณภาพแป้งของ ยู เอฟ เอ็ม ในท้ายคลิป เดี๋ยวปุ้ยจะมีเทสขนม อย่าลืมตามไปดูค่ะ สำหรับมือใหม่แล้ว การแบ่งชั้นขนมเค้กจะเป็นเรื่องยากมาก แต่ว่าวันนี้ปุ้ยจะมีเคล็ดลับมาให้เพื่อนๆเลย ก็คือการใช้ถาดที่เรามี อย่างถาดใบนี้จะสูงประมาณหนึ่งนิ้วซึ่งความสูงหนึ่งนิ้วก็เหมาะสำหรับชั้น layer หนึ่งชั้น หรือว่าจะมีความสูงน้อยกว่านั้นก็ได้ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆมีถาดความสูงเท่าไหร่ ซึ่งความสูงหนึ่งนิ้วของปุ้ยนั้นก็สามารถแบ่งเค้กได้เป็นทั้งหมดสอง layer ส่วนวิธีทำก็คือให้เราใช้มีดปาดเค้กขนานไปกับตัวถาดปาดไปรอบๆค่ะ แค่นั้นเอง เราก็จะได้ชั้นเค้กที่เท่ากันทุกชั้น ปาดแบ่งชั้นเค้กเรียบร้อยแล้วพักเอาไว้ก่อน ปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับครีมอย่างหนึ่ง อันนี้เรียกว่ากานาด กานาดก็คือวิปปิ้งครีมกับช็อกโกแลตละลายรวมกัน เริ่มต้นจากการต้มวิปปิ้งครีมให้เดือด เสร็จแล้วก็ใส่ตัวช็อกโกแลตลงไป พอใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้ว ให้เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดี หลังจากเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเขาไปเข้าตู้เย็น แช่เย็นให้เขาเซ็ตตัว หลังจากที่กานาดของเราเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะเอาเขามาคน คนจนกว่าตัวกานาดเขาจะมีความเป็นครีมมากขึ้น คนตอนแรกๆเขาอาจจะยากหน่อย แต่ว่าคนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะนิ่มแบบนี้เอง ตอนนี้เราก็ได้ตัวเค้กช็อกโกแลต เราก็จะมีตัวครีมที่เป็นกานาดทั้งสองตัวครบเรียบร้อย เราจะเอามาประกอบตัวเค้กกัน เริ่มจากการวางแผ่นสีขาว เรียกว่าแผ่นรองเค้ก ให้เราใช้ตัวครีมกานาดปาดลงไปตรงกลาง เราก็วางตัวเค้กลงไป ที่เราต้องทากานาดก่อนที่จะวางตัวเค้ก เพราะว่าจะให้ตัวเค้กติดกับแผ่นรองเค้กไม่ทำให้ลื่น วางตัวเค้กเสร็จเราก็กดเขานิดนึงนะ ให้เขาติดกับแผ่นแน่นๆ ชั้นนี้จะเป็นชั้นครีมตรงกลาง ชั้นตรงกลางนอกจากจะเป็นตัวกานาดแล้ว เพื่อนๆสามารถจะเป็นตัวแยมก็ได้ หรือว่าจะเป็นใส่ผลไม้เพิ่มก็อร่อยเหมือนกัน ใส่ไส้ตรงกลางเสร็จเราก็ประกบตัวเค้กอีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะปาดด้วยกานาดรอบตัวเค้กเลย การปาดเค้กให้เรียบไม่ได้มีอะไรยากเลย ให้เราปาดไปอย่าได้คิดมาก ครั้งแรกๆเพื่อนๆอาจจะปาดไม่สวย แต่ปุ๋ยเชื่อค่ะว่าถ้าเราฝึกมือไปเรื่อยๆ รับรองได้เลยว่าออกมาสวยแน่นอน ปาดเค้กเสร็จแล้ว แต่ว่าเทคนิคที่ปุ๋ยจะให้สุดท้าย ก็คือการทำความสะอาดแผ่นรองเค้ก ปุ๋ยจะใช้แผ่นปาดเค้กเนี่ยแหละค่ะ กวาดบนแผ่นรองเค้ก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ยกเค้กไปแช่ตู้เย็น ตัวเค้กเราจะต้องแช่ตู้เย็นอย่างน้อยสองชั่วโมง เพื่อให้ความเย็นซึมเข้าไปในตัวเค้ก ปุ๋ยจะพาเพื่อนๆมาทำกานาดอีกแบบหนึ่ง สำหรับเอาไว้ราดหน้าตัวเค้ก วิธีทำกานาดตัวนี้ไม่ยากค่ะ ก็คือการที่เราเอาตัววิปปิ้งครีมไปต้มให้เดือด เสร็จแล้วก็เอามาเทใส่ตัวช็อกโกแลต แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน ปุ๋ยขอเน้นย้ำอีกรอบเลย ว่าวิปปิ้งครีมที่เราเอามาเทใส่ช็อกโกแลต เขาจะต้องร้อนจัด ร้อนจนเดือด ไม่อย่างนั้นเราจะทำตัวกานาดราดหน้าเค้กไม่ได้ หลังจากที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องนำกานาดมาราดหน้าเค้กทันที วิธีทำกานาดแบบนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่ปุ๋ยเลือกมาให้เพื่อนๆได้ทำ เพราะว่าถ้าหากเราทำกานาดเข้าจริงๆแล้ว เราจะต้องมีการเทมอุณหภูมิด้วย ขั้นตอนเขาก็จะมากกว่านี้ หลังจากที่เราเทกานาดลงไปเรียบร้อย ปุ๋ยก็จะใช้ตัวสเปตูล่าปาดหน้าเค้กเบาๆ ถ้าหากเราเห็นว่ามีฟองอากาศ ให้เราใช้ตัวจิ้มฟองอากาศออกได้เลย แล้วก็ให้กระแทกตัวเค้กอีกสัก สองสาม ที ของสำหรับตกแต่งหน้าตัวเค้กมีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สด ช็อกโกแลต คุกกี้ หรือว่าจะเป็นการโปรยทองลงบนหน้าเค้กเหมือนปุ้ยแบบนี้ ได้ทุกอย่างเลยค่ะ อยู่ที่ความชอบทำเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูแพ็กเกจกัน แพ็กเกจที่ปุ้ยจะแนะนำเพื่อนๆวันนี้ ก็คือกล่องเค้กไซส์ขนาด สอง ปอนด์ จริงๆแล้วอ่ะกล่องเค้กเขาจะมีหลายปอนด์มากเลย ก็คือตั้งแต่ครึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ สองปอนด์ สามปอนด์ หรือว่าจะเป็นกล่องเค้กไซส์พิเศษ ตัวกล่องเค้กนอกจากจะมีหลายไซส์แล้วเขาก็ยังมีหลายสีอีกด้วย สำหรับตัวแพ็กเกจปุยยกตัวอย่างมาให้ดู หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ ไม่ว่าจะทำกินหรือว่าทำขาย หลังจากที่เราทำขนมเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมีการ test ขนมให้เพื่อนๆดูกัน ปุยจะตัดเค้กให้เพื่อนๆดูเนื้อเค้กด้านใน ซึ่งคุณภาพแป้งของ ยู เอฟ เอ็ม ที่ปุยบอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นคลิป ปุยจะพาเพื่อนๆมาดูค่ะว่าคุณภาพแป้งของเขาดีมาก ขนมออกมาฟูนุ่ม ทรงสวย แป้งของ ยู เอฟ เอ็ม เขาหอมมาก ไม่มีกลิ่นหืนแป้งเลย เดี๋ยวปุ้ยจะใช้ช้อนตัดให้ดู ใครว่าเค้กใส่แป้งโฮลวีตชนิดหยาบแล้วจะไม่อร่อย ตัวเค้กนุ่มแล้วก็หอมอร่อยมาก ในการทำขนมสักครั้งหนึ่ง ในตัวขนมเขาก็จะมีเรื่องราวของเขา อย่างแป้ง ยู เอฟ เอ็ม ที่ปุ้ยใช้อยู่นี้ ก็ถือว่าเป็นแป้งยี่ห้อแรกในไทย นับได้ว่าเป็นแป้งที่เก่าแก่ดั้งเดิมที่สุดในประเทศไทยแล้ว ยังไงปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆนะมีความสุขกับแป้งของ ยู เอฟ เอ็ม ที่มาตรฐานเอาไว้ใจได้ทุกถุง แล้วก็อย่าลืมกลับมาเจอกับปุ้ยคลิปหน้า ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ